นี่นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปหาปลานะคะ ไปหาปูหาปลาหากุ้งนะคะ กล้องอาจจะดูสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินค่ะ ဖံအံၤလဲၤလၢတၢ်မဲာ်ညါ นี่นะคะ นี่ก็คือคุณยายเราเองค่ะ โอ้ย เจ็บ
ไป Let's go.
ဖံစံးအူလၢနၤန့ၣ် นี่นะคะทุกคน ทางไปก็เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ เราต้องระวังปลิงด้วยนะ โอ้ย อ้าว ได้แผลมาแล้วหนึ่ง มีต้นกาแฟด้วย ว้าย เมื่อกี้จะล้มค่ะ ก็เลยตะโกน ตะโกน น้ำแค่นี้เองเหรอ นี่นะคะ แม่น้ำ แม่เล็กๆ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะที่เราจะหา เราต้องไปอีกค่ะ ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับมือของหนูนะคะ มือหนูนี่กลายเป็นมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โขดก้อนหินนี้ อันใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย ค่อยๆ ดูทางไปด้วยค่ะ เฮ้ย ลูกหมากใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ แต่มันไม่ดีแล้วค่ะลูกนี้ นี่ค่ะ มีหลายลูกเลยนะคะ นี่นะคะ น่าจะเป็นแม่น้ำนี้ค่ะที่เราจะหา อุ้ย ไม่ใช่แม่น้ำนี้ คือขออภัยค่ะ แต่น้ำเย็นมากเลยค่ะ สนุกมากน้ำ เดี๋ยวจะเล่นน้ำให้สะใจไปเลยค่ะทุกคน แล้วต้นหมาก ต้นใหญ่มากเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เราจะมาให้ลูกคนป่าพูดกันบ้างนะคะ ลูกคนป่าหันมามองกล้องเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาปลาในน้ำกันนะครับ ดูบรรยากาศกัน
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ
ให้มีตู้มีปลานะครับ เอาอะไรแล้วเรา
လီၤထံတိာ်ပူၤန့ၣ်, လီၤထံတိာ်ပူၤန့ၣ်.
อุ้ย
นี่ครับ อะไรเลยนะครับ ฮะ
โอ้ย ลูกคนป่าไม่พูดหน่อยเหรอ พูดแค่แป๊บเดียวเองนะ โอ้ย แม่น้ำอีกแล้ว เจอน้ำตกด้วย
ယသ့ၣ်ညါဝဲပက့ ပဖျါ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็กั้นน้ำไว้อยู่นะคะ ใช้วิธีบ้านๆ ค่ะ ลูกคนป่านี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อกี้เราก็เล่นน้ำตัวเปียกโชกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะได้อะไรกันบ้าง
ยังไม่ได้อะไรเลย
ได้ปูสองตัวไง แม่หนูก็กำลังขุดอยู่นะคะ แม่ อันนั้นก็น้าหนูค่ะ กำลังหากิ่งไม้เพื่อเอามาไว้ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้พยานด้วยนะคะ อยู่รอบๆ อ่ะ เขาก็จะเอากั้นไว้แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ ให้มันน้ำมันแห้ง
ใครที่สงสัยว่าทำไมน้ำยังมีอยู่ เราต้องกั้นข้างบนไว้อีก ใช่ไหม ใครที่คิดว่าลูกคนป่าเก่งนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ ทุกคนก็ช่วยกันทำค่ะ ส่วนหนูก็เอาแต่ถ่าย วันนี้มาเป็นตากล้องหนึ่งวัน เออ มาหายไปไหนละ ก็ละ ก็ละ พ่อ พ่อ ก็ละหายไปไหนอะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกคนป่า
ยังไม่เสร็จ จะเอาอันนี้ก่อน ที่ดีที่ถ่ายก่อน
เราจะมาดูกันนะคะว่าวิธีทำยังไง ลุยกันต่อ ดูไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ใครที่อยากทำก็ทำเลยนะคะ แต่ต้องหาแม่น้ำด้วยค่ะ ใช่แล้ว อ้าวพ่อ
ตอนนี้เรากั้งน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาปูหาปลากันต่อเลยนะครับ นี่ อันนี้หลังปูนะ
เมื่อวานนะคะ ปล่อยนะคะ ปล่อยให้มันไป
ปล่อยอ่ะ
ปล่อยให้มันไปโตก่อนนะคะ
โอ้ย เฮ้ยพ่อ
หิวนะคะ
นี่โชว์หน่อยสิ
แม่ตรงนี้
เนี่ยแล้วมะ
ตัวนี้ปล่อยนะคะ
ปล่อยทำไมอ่ะ
มีไข่เต็มท้องเลยค่ะ
อ๋อ ปูตัวเล็กนี่ก็ เออ ปล่อยเลย
นี่มีไข่เต็มเลย
หนูได้ปลาด้วยเนี่ย นี่นะคะทุกคน หนูจับได้ปลาค่ะ ปลาอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ อุ้ย ไม่
ไม่ กำลังปล่อยเมื่อกี้เลยตัวนี้ เออ มีปลาอย่างนี้ด้วยเนี่ย ปลาขาวก็มีด้วยเนาะ เออ
หนูได้มาแล้วสอง
นั่นน่ะ เออ นี่กูล็อบสเตอร์ดูสิ จับเลย เอ้ย จับ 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 เอ้ย จับไม่ได้ ได้ไหม
นี่ นี่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก สุดยอดเลยค่ะ
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ย อยู่ข้างในเนี่ย
สุดยอดเลยค่ะทุกคน
นู่นแหละ ผ้าหลังสวย นู่นไหนก็ได้ ก็หล่อสิ
ที่หล่อเนี่ย
จะมั่ว จะมั่วอีก แม่เอาไป เอาไป เอากุ้งไป แม่เอาปลาไปด้วยนะ
แต่ปลาเลอะที่หล่อเนี่ย อันหล่อพวกที่
นี่ทุกคน
ได้แล้ว ทุกคนได้ปูแล้วทุกคน
เฮ้ย มันหนีบ ว้าว มันหนีบแล้ว หมอ มันใส่ในกระเป๋าไม่เลย หักแข้งหักขา ยังไม่ได้หัก หักไม่เป็น
นี่ มีนี่หนึ่งตัว
แต่ปู หักแข้งหักขาไม่เป็น
นี่กุ้ง
เห็นไหม
อันนี้ปูใหญ่มากเลยอะพ่อ
ไหน
กระดองมันเนี่ย
ไหน
ปูใหญ่มาก
เนื้อได้กระดองอะ เจ้าตัวมันอยู่ไหนอะ
ไข่ปูม้า
นี่ นี่ นี่
พ่อจะเอาอันไหนออก
นี่ นี่ ปูนี่ ปูนี่จับดิ เออ นั่นแหละ นี่ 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 เออ เอาก้อนหินนะออก เออ เออ ได้ไหม
ได้ ได้ ได้
โอเค
เอามา
เอาไทยพ่อหน่อย
เดี๋ยวบุญหนีเว้ย
เอาเนี่ยออก
มันมีอะไรอยู่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้โห
เออ
ลงทุนยกไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรนะ
นี่นี่นี่
ได้ปูหนึ่งตัวโชว์ดิ
โชว์สิ
เฮ้ยเฮ้ยหนูขอโชว์พ่อ
เออเออ นี่ อย่างนี้ดิ โชว์เลย
นี่นะคะทุกคน แขนขาหลุดไปหมดแล้วค่ะ
ปูปลา
พ่อหายังไงนะพี่
นี่ไงพ่อหายังไง
พ่อหาก่อน
อ่า ไป พอแล้วพ่อเป็นคนหาปูเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยพอเนี่ยพอ เฮ้ยเนี่ยพอ
ปลา
เออมันก็
เนี่ยเป็นกุ้ง จับสิจับสิ เพราะว่าเป็นกุ้งนะ
มันคือปลา
เป็นปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็จะพ่อบะ
ได้ปูอีกแล้วหนึ่งตัว
แต่หนูเจอปลาเมื่อกี้ใต้ตรงเนี้ยหนูเจอ
จับสองข้างสิ
ว่าอีกข้างหนึ่งหนูถือปลา
เอาให้แม่ก่อนสิ
เอาแม่ เออ
เอา
รถติดตะบุรี
เว้ย ไม่ได้แดดแล้วค่ะ
นี่ ได้แล้ว ได้คืนกลับมาแล้ว
ปลาที่ไม่ได้แช่เกลือมา
หนูได้ปลาที่ไม่ได้แช่ เออ ดีดีดี เมื่อกี้หนูเจอ
หาไม่เจอแล้วเหรอคุณพ่อคุณลูก
หนูหาปลาอยู่
แสดงว่ามันหลุดไปแล้วมั้ง เอ้ย นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่ไหม เจอได้ไหม ได้ไหม
กุ้ง
เออ ปลา ปลา
เออ บอบลุ
เดี๋ยวแล้ว โชว์ตัวนี้ โชว์กล้องเลย
นี่
ไม่ใช่ เมื่อกี้อีกตัวหนึ่งมัน ก็คือมันใกล้ๆมานี่นะ
ใช่ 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 เมื่อกี้อีกตัวหนึ่ง
มันไม่ใช่ตัวนี้เนาะ
มันเป็นอีกตัวหนึ่ง
เออ นะครับ เออ Good lobster.
ว้าว Good lobster.
Good lobster Amazon ไปแล้ว ไปไปไป
ไปต่อหรือยัง
เออ ต่อเลย
จะเกิดจะไป
เอ้ย เนี่ย เนี่ย ของเราเลยลูก
นี่ แม่มาถ่ายใกล้ๆสิ
เออ เออ นี่ ได้แล้วนะครับ
ได้กันแล้วนะคะ พ่อก็ได้ลูกก็ได้
อยาก กูว่ากูชอบโปอยากกระดอบโปอ่ะ กูกระดอบนะเน่าแล้วกู ไล่ขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ
ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน ไข่กุ้ง ไข่กุ้ง เอานิ้วบังทำไม ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน เราก็จะมาหาแถวๆบ่อตรงนี้นะคะ ว้าย นี่นะคะ ได้อีกแล้ว
နဘၣ်ကဝဲၢ်ခူကထိအခါန့ၣ် ကဒိဖိအူဒီး ကဝဲၢ်ခူကထိ နဝဲၢ်ခူကလီၤကျိၤ
ไม่ได้แล้ว
เอาทุกคน นี่ปูตัวใหญ่นะครับทุกคน นี่นะครับ เอานะครับ นี่ ได้ปูตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ นะครับ ปูทะเลนะครับ
ปูทะเลอะไร ปูห้อย
ปูอะไรนะ
ปูน้ำห้อย
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าปูอะไรวะ ปูม้า ปูอะไรวะ
ปู ปูบนดอย
นี่นะครับ
พอหรือยัง
อะไรอ่ะ
จะตอนนะ
เดี๋ยวๆ
ลูกคนป่า
มาไปแล้วมั้ง เพราะว่าลูก
หนูว่ามันไม่ไป เพราะว่ามัน
เนี่ย กบ กบ กบ
กบ กบ กบ ได้กบหรือยัง
อ้าว ว่าได้กบแล้ว
แต่ไม่ได้ปลา
โบกาจัว
เดี๋ยวจับกบ ปลาอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่อยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนู้นแหละ
โบกาจัวเขาไปเป็นละ แล้วบุญนามุเทพ ได้กบแล้วนะคะทุกคน กบ กบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าหาดิ นี่นะครับ กบครับ เอาลูกใส่ในกระเป๋าดิ ไหนลูก เราต้องเข้าใจเนี่ย ที่เราโพสต์
เอาอันนี้มาตักได้ไหมอ่ะ มันจะตัก
เดี๋ยว เราเล่นต่อได้ก็มาแล้ว เดี๋ยวเราเล่นหมดแล้วครับ ตอนนี้เราลองซื้อต่อ
เขาจะรอเลยปะ
มันลงไม่ทันหรอก หรือว่า
ไม่ทันแล้ว ทำไมมันไม่อยู่ตรงเนี้ย
มันจะไปตรง
มาอยู่แถวนั้นแหละ ญาลีเนี่ย
เนี่ย เรียนรู้กินเนาะ
หางมันข้างบนมันแดง
เออ นั่นแหละ ปลานั่นแหละ
เอ้ย ปลาอะไรไม่รู้
เนี่ย ตัวนี้มันเล็ก
ปลาเหรอ เออ ไหนปลาเมื่อกี้
เอากุ้ง
เอาใส่ในกระเป๋าลูก
นะครับ ไปไหนแล้วปลา มันไม่โดนมือเลยอ่ะ หรือว่าสวมมือ
ไม่ใช่ละ
ကဒုးန့ၢ်တၢ်ညၣ်ဖိဖိန့ၣ်မး.
เมื่อกี้หนูเหมือนกับจับมือมันลื่นๆ นี่ไงหนูได้ปลาแล้ว
พอแล้วเนาะ
เอา มีปลาแล้วครับ
ไหนไหนไหน
เข้านี่แล้ว เข้านี่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูแยกเองนะ